ตอนนี้เรามาถึงร้านชามแกงนะครับ ชามแกงนี่ก็อยู่ใน ตลาดน้อยนะ ฝั่งตรงข้ามกับก๋วยเตี๋ยวรูนะถ้าใครรู้จักก๋วยเตี๋ยวรูตลาดน้อยก็จะรู้จักชามแกงนะครับ เข้ามาได้สองทางนะ ทางง่ายที่สุดก็คือเข้าตรงร้านขายข้าวผัดหูฉลามอะไรพวกนี้ เดินเข้าซอยมานะครับแถวแถวไอ้ ร้านกล้วยนะครับถ้าใครรู้จักร้านกล้วยก็จะรู้นะครับ เข้าซอยที่ขายหูฉลามข้าวผัดมาแล้วก็ เข้ามาในซอยนิดเดียวเลี้ยวขวาก็จะเห็นร้านนี้เลยนะครับ ชามแกง ร้านนี้ก็เป็นร้านข้างๆนะครับ ร้านกาแฟชื่อ caravana ที่เรารอชามแกงแล้วก็เข้าร้านนี้ก่อน เหมือนคาเฟ่ลับเลยนะเนี่ย ระหว่างมาเรากินชามแกงก็เข้าร้านนี้ก่อนนะ นี่เพลงเขาเปิดจากแผ่นเสียงจริงๆนะครับ นี่เราอยู่ที่บาร์ลับนะครับตลาดน้อยนะชื่อร้านอะไรเนี่ย caravana caravana อยู่ข้างๆร้านชามแกงนะครับ <laughs> นี่เข้าร้านแล้ว ชามแกง <laughs> ชามแกงชามแกง <laughs> ฮัลโหล โอ้นี่ appetizer คำหนึ่งเล็กมากเลย เป็นพะแนงปีกไก่นะครับ นี่ เป็ดลมควัน ต้องใส่ไปในนี้ ตักเลยตักเลย
ทุกอย่างเป็นอย่างละสองที่หมดแล้ว
อาหารดูแบบ
ไปจะทำให้กินบ่อย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น